ใครมีเหรียญรัชกาลที่10 ปี 2561 สังเกตให้ดี เพราะว่าล่าสุดผมซื้อมาถึง 3,000 บาท สวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญปี 2561 ครับซึ่งเป็นเหรียญที่ทำมาในสมัยรัชกาลที่ 10 ครับล่าสุดนะครับเหรียญนี้ FC ของร้านปาหนันครับได้มีการค้นพบแล้วส่งมาขายผมนะฮะรับเงินไปเต็มๆถึง 3,000 บาทครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
ซึ่งนะเหรียญนี้นะได้มาจากนะ FC นะจังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่งส่งมานะครับนะตอนแรกนะก็บอกแล้วนะครับผมนะเคยนะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวนะเหรียญที่มีความผิดปกติหลายครั้งครับแล้วเขาก็ติดตามกันมาแล้วก็เจอจริงๆผมเคยบอกหลายครั้งนะว่าผมไม่หวังว่าคุณดูคลิปวิดีโอผมจบแล้วคุณสามารถหาของได้ทันทีแต่ผมหวังไว้ว่าวันหนึ่งถ้าคุณไปเจอสถานการณ์ตรงหน้าคุณจะได้รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ร้านเรารับซื้อครับเหรียญนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นเหรียญสีขาวปี 2561 ครับซึ่งเหรียญสีขาวปี 2561 นั้นนะครับส่วนใหญ่เราก็จะเจอเป็นเหรียญ1 บาทถูกต้องไหมฮะแต่เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับดันกลายเป็นเหรียญ2 บาทสีขาวปี 2561 ครับเป็นเหรียญ2 บาทนะครับแม่ตรา2 บาทที่ถูกปั๊มลงไปในนะเหรียญดิบนะชนิด1 บาทเพราะฉะนั้นนะครับเหรียญนี้นะฮะไม่ใช่ของธรรมดาครับมีการหลุดปะปนออกไปใช้ที่ผ่านมาผมเจอหลายครั้งนะครับสำหรับเหรียญที่มีการปะปนออกไปใช้นะครับมีการกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยฮะแต่หลายครั้งเวลาเราให้ราคาไปอาจจะไม่ถูกใจโอ้โหได้ตั้ง 3,000 แล้วแต่คนมองว่าอาจจะไปได้ไกลกว่านี้ผมบอกเลยว่า 3,000 อ่ะเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วเพราะอะไรเพราะมีการเจอกันเยอะอยู่แล้วครับใครที่มีเหรียญนะครับก่อนที่จะนำไปใช้ลองเช็คดูนิดนึงครับเหรียญแบบนี้ผมยินดีรับซื้ออย่างเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะที่ให้ราคาถึง 3,000 บาทเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่สภาพนะค่อนข้างที่จะสวยและเป็นเหรียญปี 2561 สีขาวเหรียญแรกที่ผมเจอนะเหรียญ2 บาทนะสีขาวรัชกาลที่ 10 เหรียญแรกที่ผมเจอผมเลยกล้าให้ในราคา 3,000 บาทเพื่อที่จะเอามาเป็นตัวอย่างให้คนที่ติดตามได้ลองศึกษาได้ลองหามาขายกันดูแต่ถ้าวันหน้านะครับนะเหรียญรัชกาลที่ 10เนี่ยถ้ามีการเจอกันเยอะสำหรับเหรียญที่มีความผิดปกติแบบนี้ราคาลดลงแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้ามีรีบขายมาได้เลยครับช่วงนี้ราคาถือว่ายังดีอยู่นะครับใครที่มีแบบนี้นะครับนะสังเกตง่ายๆเลยนะครับสังเกตง่ายๆเลยผมไม่เอาอะไรมากครับ2 บาทสีขาวปี 2561 ผมยินดีรับซื้อสวยๆแบบนี้ได้ 3,000 ในช่วงนี้นะถ้าวันหน้านะครับนะราคาล่วงลงไปก็อย่ามาว่ากันนะเพราะผมบอกแล้วว่ามีให้รีบขายใครมีแบบนี้สามารถติดต่อผมมาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนันหรือใครถนัดทางไลน์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ID Line ของเราคือ @ปาหนัน888 ไม่เข้าใจสามารถโทรสอบถามได้นะครับทาง 054-067-303 ร้านปาหนันของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์เพราะฉะนั้นนะครับติดต่อในช่วงเวลาการทำงานของเรานะครับง่ายที่สุดอาจจะติดต่อยากหน่อยแต่ติดต่อได้แน่นอนครับใครชอบนะเรื่องราวเกี่ยวกับของสะสมอย่าลืมนะกด Subscribe นะกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับผม